ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอชิงจังหวะกดดันเรือใบ ขอขอบคุณบทความจาก Jackie ตั้งแต่นัดที่ สามสิบสี่ ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงสนามก่อนแมนซิตี้ สาม นัดรวด รวมทั้งเกมล่าสุดที่เยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในทางจิตวิทยาลงสนามก่อนแข่งก่อนได้แต้มก่อน ลงสนามทีหลังแต้มยังอยู่ในอากาศยังไม่ได้ยังไม่มี ขณะที่สาลิกาดงเก็บมา สิบสอง แต้มเต็มใน สี่ นัดล่าสุด และย้อนไป สิบ นัดล่าสุดชนะ เจ็ด แพ้ สามแต่ที่น่าประทับใจในยุคของเอ็ดดี้ ฮาวทีมพัฒนาอย่างรวดเร็วในเวลา หก เดือน ด้วยฝีมือการทำงานของเขา ที่ทำให้บอลนิวคาสเซิลกลับมามีชีวิตชีวาอย่างยิ่ง เฉพาะปี สองพันยี่สิบสอง ทำแต้มน้อยกว่าแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเท่านั้น ถ้าว่ากันก่อนเกมนิวคาสเซิลเล่นด้วยความสบายใจไร้ความกดดัน ซึ่งตรงข้ามกับลิเวอร์พูลคงไม่เกี่ยวกับการลุ้นสี่แชมป์ เฉพาะการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนี่แหละ พวกเขาไม่มีจุดให้ผิดพลาดหรือทำแต้มหลุดมือ ก่อนลงสนามเกมนี้ความกดดันจึงเทไปยังหงแดงมากกว่า ฮาว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ความยอดเยี่ยมนับจากได้รับแต่งตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน ตอนนั้นนิวคาสเซิลอยู่อันดับ สิบเก้า โซนตกชั้น แต่หลังจากเขาเริ่มงานแรกเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายน เสมอนอริช หนึ่งต่อหนึ่ง ร่วงไปอันดับ ยี่สิบ แต้มตามโซนไม่ตกชั้น หก แต้ม แถม สาม เกมแรกจะไหวไหม ทีมไม่มีแววว่าจะพ้นจากโซนตกชั้น แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังจากนั้นฮาวพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดี มกราคมได้ตัวมาเสริมตามที่ต้องการทั้งเคลียนทิปเปียร์ คริสวูด บรูโน่ กิมไรช์ และแดนเบิร์น รวมๆใช้เงิน แปดสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ก่อนลงสนามพบกับลิเวอร์พูลทีมขึ้นอันดับ เก้า เกมนี้เจอลิเวอร์พูลมีการปรับตัวผู้เล่นด้วยเหมือนกัน ไม่ใช้คริสวูดยังเล่น สี่ สาม สาม แต่ปรับสูตรหน้าปรับมาใช้อาแลงแม็กซิแมงยืนหน้าเป้า โชลินตอนยืนด้านซ้ายและอัลเมรอนด้านขวา แดนกลางจอนโจเชลวี วิลล็อกและบรูโน่กิมาไรส์ส่วนแบ็กโฟเอมิลคราฟแบ็กขวาเซนเตอร์คู่เบิร์นกับฟาบินแชร์ แบ็กซ้ายแมตต์ทาเก็ตประตูก็ดูบัฟกา จัดมา สี่ สาม สาม หากบุกพอรับ สี่ ห้า หนึ่ง แล้วรอสวนกลับ เจ เค เปลี่ยน ห้า คน จากเกมชนะเบียร์เล่า สองต่อศูนย์ ตัวจริงที่โดนเปลี่ยนลงมาก็คือแบ็กขวาโจโกเมส เจลมานติบ แดนกลางเจมส์มิลเนอร์ เกอิต้า ข้างหน้าก็โชต้า ส่วนที่พักเทรนฟาบินโย เตียโก ซาลา ส่วนโกนาเต้คือกลับไปสำรองตามปกติ นี่คือการ rotation ที่อาจสร้างความกังวลใจให้แฟนบอลหงแดงอยู่เหมือนกัน สำหรับการหมุนนักเตะแกนนำพักบ้าง โดยข้างหน้าสามคนโชต้าหน้าเป้ามาเน่ทางซ้ายและหลุยส์ ดิอาซวิ่งทางขวา ตำแหน่งโมซาลาห์ Control เกมก่อนได้ประตู ใช้เวลา สิบ นาทีในการตั้งเกมและ control เกมบีบให้นิวคาสเซิลตั้งรับในแดน มีจังหวะที่นิวคาสเซิลได้ press แดนบนบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ได้ทำให้เสียบอล บอลรุกของลิเวอร์พูลหาช่องเข้าทำได้สองครั้ง ก่อนได้ประตูในจังหวะฟาเบียนแชร์ เข้าหาบอลช้ากว่ามิลเนอร์ที่สกัดโดนบอลก่อนนำไปสู่จังหวะต่อบอลหน้าลายเกมรับนิวคาสเซิลบอลถึงเฮนโดตรงกลางก่อนเปิดออกข้างให้เกตาเล่นบอลชิง หนึ่งสอง กับโชต้าในเขตโทษก่อนหลุดเข้าไปหลอกดูบาฟกา แล้วยิงยัดพาสองกองหลังเข้าไปหนึ่งต่อศูนย์ ลูกนี้ไม่ฟาวหลังดู วี เอ อาร์ เพราะมิลเนอร์โดนบอลก่อน สาลิกาพยายามบู๊พอตามแดนกลางของสาลิกาพยายามลุยเล่นลูกหนักและมี press แดนบนบ่อยขึ้นทำให้พวกเขาลดการครองบอลของหงแดงลงได้บ้างแต่พอเสียบอลโดนสวนกลับมาแล้วเกือบเสียประตูสองครั้งจากการสวนของหงแดงซึ่งเล่นตามจังหวะของเกมไม่ยอมให้นิวคาสเซิลได้เล่นบอลง่ายๆตัวเด่นครึ่งแรกฝั่งนิวคาสเซิลคือบรูโน่ กิมาไรส์ชัดเจนการแย่งบอลการผ่านบอลการวิ่งมีตัวเข้าชัดเจนแย่งบอลสิบครั้งแย่งได้ห้าครั้งผ่านบอลยี่สิบห้าครั้งความแม่นยำ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ วิ่งทั้งหมด สี่จุดสี่ กิโลเมตร ส่วนทีมลิเวอร์พูลนั้นเฉลี่ยเล่นกันตามบทบาท แต่หลุยส์ ดิอาซได้รับคำชมจากนักวิเคราะห์บอลพักครึ่งว่าโดดเด่นแม้ว่าจะต้องเล่นทางปีกขวาแทนตำแหน่งโมซาลาห์ก็ตาม ทูนอาร์มี่ปลุกพลังครึ่งหลัง ครึ่งหลังนิวคาสเซิลออกมาเล่นได้ดุดันขึ้นตามเสียงเชียร์และทำได้ดีกว่าชัดเจนกลายเป็นลิเวอร์พูลครองบอลไม่ได้นิวคาสเซิลสู้ได้ดี แค่จังหวะสุดท้ายยังทำไม่ได้เท่านั้นแต่รูปเกมนั้นพวกเขาเล่นจนเด็กหงปั่นป่วนไปหมดโดยเฉพาะแดนกลางนั่นทำให้สามตัวทำลิเวอร์พูลหมดโอกาสเล่นเกมนอกจากรอสวนกลับแถมมาเน่โดนแดนเบิร์นประกบติดอีกจนกระดิกไม่ออก สิบห้า นาทีที่เด็กหงดูไม่ได้เหนือกว่านอกจากสกอร์ที่นำยังดีที่แนวรุกสาลิกาไม่สร้างความกดดันมากนักโดยเฉพาะแม็กซิแมงตัวจี๊ดที่ทำบอลเสียอยู่บ่อยๆหงเปลืองดูบัฟก้าเซฟ ผ่านถึงนาทีที่ หกสิบห้า ฮาวเปลี่ยนคริสวูดมาแทนโจวิลล็อกแล้วปรับรูปแบบมาเล่นหน้าเป้าคนเดียว สี่ สาม สาม ขณะที่ เจ เค เปลี่ยนฟาบินโญ่และซาร่าลงมาเพื่อคุมเกมและล่าประตูที่สองซึ่งระหว่างนาทีที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงนำสองต่อศูนย์หลายครั้งแต่บรรดาแนวรุกยิงไม่คมใช้โอกาสเปลืองไปเองโชต้าดิอาสมาเน่ยิงลูกสองไม่ได้ เฉพาะครึ่งหลังเด็กหงสร้างโอกาส สิบห้า ครั้งจนถึงนาทีที่ แปดสิบห้า รวมแล้วลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิง ยี่สิบ ครั้งเป็น big chance ถึง สี่ ครั้งที่น่าจะได้ประตูทั้งยิงออกและติดเซฟดูบัฟกาซึ่งมีส่วนช่วยนิวคาสเซิลไม่เสียเพิ่มลูกสองและยังอยู่ในเกมได้จนถึงช่วงท้ายเกมก่อนลิเวอร์พูลบุกมาเฉือนหนึ่งต่อศูนย์เก็บสามแต้มที่มีค่า ทำให้ตัวเลขยิงนำครึ่งแรก หนึ่งร้อย ครั้งล่าสุดชนะ เก้าสิบเก้า หลุดแพ้ครั้งเดียว ที่ลิเวอร์พูลนำช่วงพักครึ่งเวลาแล้วแพ้ในเกมเกิดขึ้นเมื่อธันวาคม สองพันสิบหก พวกเขานำบอร์นมัธครึ่งแรก สองต่อศูนย์ จากมาเน่และโอริกี้ก่อนแพ้บอร์นมัธ สี่ต่อสาม โค้ชของบอร์นมัธชุดนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน เอ็ดดี้ ฮาว สถิติท็อปฟอร์มรุกและรับ ลิเวอร์พูลเก็บ สี่สิบ แต้มจาก สี่สิบสอง ใน สิบสี่ นัดล่าสุดชนะ สิบสาม เสมอหนึ่ง ทีมที่ตัดแต้มลิเวอร์พูลได้ก็คือแมนซิตี้ ส่วนเกมรับนั้นซีซั่นนี้เก็บ ยี่สิบเอ็ด คลีนชีตมากกว่าทุกทีมซีซั่น สองพันห้าถึงสองพันหก ลิเวอร์พูลยุคราฟาทำได้ ยี่สิบสอง นัด ซีซั่นนี้ทีมคล็อปมีโอกาสทำลาย ดังนั้นที่ว่าจุดอ่อนคือ high line defense หลังลอยสูงเปิดพื้นที่ให้โดนสวนกลับ กลับไม่เป็นจุดอ่อน กล่าวคือทำให้ทีมคู่แข่งไม่ได้บุกจากการขึ้นไป press แดนบนและแดนสอง หรืออีกทางเช็คล้ำหน้า ซึ่งเกมนี้สาลิกาดงล้ำหน้าจังหวะได้เสียหลายต่อหลายครั้งหนึ่ง วิเคราะห์ประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกหงส์แดงบุกคว้าสามแต้มเหนือสาลิกาดงหนึ่งต่อศูนย์ หนึ่ง หงส์แดงกับโอกาสสุดสิ้นเปลือง แม้เกมนี้จะจบลงอย่างแฮปปี้เอนดิ้งสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลในการคว้าสามคะแนนสำคัญ แต่ต้องบอกว่าพวกเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะทั้งรูปเกมอัตราการครองบอล รวมถึงโอกาสเข้าทำเหนือกว่าเจ้าบ้านชนิดฟ้ากับเหว โดยตลอดทั้งเกมนิวคาสเซิลยิงไปเพียงสี่ครั้ง ส่วนหงส์แดงจัดไปถึงยี่สิบสี่ แต่เปลี่ยนเป็นประตูได้เพียงหนึ่งลูกเท่านั้น ซึ่งก็ต้องชมมาตินดูบัฟกาในทวารเจ้าบ้านที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จะไม่ให้ตำหนิเรื่องจังหวะสุดท้ายของทีมเยือนเลย ก็คงไม่ได้ เพราะเล่นนัดยิงนกตกปลากันไปหมด ชนิดที่เรียกว่าสิ้นเปลืองโอกาสแบบสุดๆตลอด เก้าสิบ นาที สอง ตัวสำรองหงส์แดงสุดสะเดา เกมนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจพักตัวหลักหลายคนที่ต้องกรำศึกมาอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา และส่งตัวสำรองลงมาเล่นแทน โดยตัวเก่งอย่างโมซาลาห์ เตียโก้คันตารา ฟาบินโญ่ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน ต้องรอโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรอง โดยส่งโจโกเมส นาบีเกตา เจมส์ มิลเนอร์ ลงสนามเป็นตัวจริง ซึ่งแม้ว่าเห็นรายชื่อแฟนๆทีมเยือนอาจเป็นกังวลเล็กๆ แต่หลังจากดูฟอร์มในวันนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างไร้ที่ติ และแทบไม่มีข้อแตกต่าง ทั้งโจโกเมสที่สามารถเติมเกมรุกได้อย่างดุดันทางกลับขวา เจมส์ มิลเนอร์ที่ยังฟิตไล่บอลสุดตัว ช่วยเกมรับทางฝั่งซ้ายได้ดี รวมถึงเกต้าที่วันนี้ยิงประตูโทนช่วยทีมเก็บสามคะแนนสำคัญ จนพาทีมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อนแล้วณเวลานี้ สาม สี่เกมชี้ชะตาพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูล เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วงเวลานี้เป็นโค้งสุดท้ายที่จะตัดสินแชมป์อีกสามรายการที่เหลือของลิเวอร์พูลทั้ง เอฟ เอ คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และแน่นอนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่พวกเขายังเหลือเกมในมืออีกสี่นัด โดยการต้องเปิดบ้านต้อนรับสเปอร์ ต่อด้วยออกไปเยือนแอสตันวิลล่า หลังจากนั้นบุกบ้านเซาท์แฮมป์ตันและปิดท้ายที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของวูฟ ในขณะที่แมนซิตี้หลังจากเกมกับลีดมีคิวจะเจอกับวูฟ เวสต์แฮมและแอสตันวิลล่า ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ ใครจะแน่นอนกว่ากันในช่วงก่อนเข้าเส้นชัย The Athletic รายงานว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเจมส์ มิลเนอร์กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ และเขาก็ไม่มีทางเลือกมากนัก มีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลและเอเย่นต์ส่วนตัวของเขา แต่ก็ยังไม่มีการตกลงใดๆจนถึงตอนนี้ ค่าเหนื่อยและอายุสัญญาไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับมิลเนอร์ในตอนนี้ แต่การหารือเรื่องสัญญานั้นจะถูกกำหนดโดยเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่เป็นเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลและแน่นอนว่าพวกเขากำลังพิจารณาอยู่เช่นกัน บี บี ซี Match of the Day รายงานว่าเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพูดถึงความพ่ายแพ้ต่อทีมลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่ผ่านมา ผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของพวกเขา แต่เราเองก็ไม่ใช่เช่นกัน และเมื่อคุณเล่นเกมแบบนี้ คุณต้องพยายามมีสมาธิกับมันในทุกๆนาที เราแข่งขันกับพวกเขาได้ดี แต่ขาดคุณภาพที่สามารถจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ แน่นอนมันเป็นเรื่องยากที่จะต่อสู้กับลิเวอร์พูลที่มีความสม่ำเสมอในเวลานี้ เพราะพวกเขามีคุณภาพในจังหวะโต้กลับ โดยไม่ต้องทำอะไรมากจังหวะเลย เราพยายามที่ใส่ความดุดันมากขึ้นในครึ่งหลัง แต่เราไม่มีความสามัคคีในการเล่นกดดันร่วมกันในเกมนี้ เราไม่ได้ดีที่สุดในวันนี้ แต่เราก็ยังคงพยายามต่อสู้กับทีมที่ดีที่สุดในลีกเวลานี้จนจบ ดังนั้นจึงยังมีข้อดีอะไรมากเกินไป แต่เราเองก็ได้บทเรียน และได้ข้อแก้ไขที่เราจะพยายามปรับปรุงมันจากนี้ให้มากยิ่งขึ้น มิโนไรโอลาเอเย่นชื่อดังเสียชีวิตจากอาการป่วย ครอบครัวยืนยันมิโนไรโอลาซูเปอร์เอเย่นนักฟุตบอลอาชีพชื่อดังเสียชีวิตด้วยวัย ห้าสิบสี่ ปีจากอาการป่วย เอเย่นชาวอิตาลีมีดาวเตะในการดูแลอย่างชลาตันอิบราฮิโมวิช พอล ป็อกบา เจลุจิ ดอนนารุมา และเออร์ลิง ฮาแลนด์ มีผลงานโดดเด่นในการพลิกโฉมวงการตลาดซื้อขายนักเตะ เป็นตัวแทนของแข้งดังเจรจาในการย้ายสังกัด ก่อนหน้านี้ไรโอลาต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล และเข้ารับการผ่าตัดตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของตนเอง โดยที่เจ้าตัวไม่ได้มีการเปิดเผยอาการดังกล่าวต่อสาธารณชนแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ไม่กี่วันมีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวเสียชีวิตแล้ว แต่สุดท้ายมีการยืนยันว่าเจ้าตัวยังคงมีชีวิตอยู่ กระทั่งคืนวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายนตามเวลาประเทศไทย ครอบครัวของไรโอล่าได้ออกมาเปิดเผยว่า เอเย่นรายนี้ได้จากไปแล้ว โดยมีใจความสำคัญว่า มิโน่ได้ต่อสู้อย่างสุดความสามารถแล้วไม่ต่างกับที่เขาได้ทุ่มเทให้กับบรรดานักเตะ แม้แต่น้อย และแน่นอนนั่นทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเขา มิโน่ผ่านอะไรมากมายก่อนหน้านี้ และเขาคือคนที่เป็นผู้บุกเบิกประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลสมัยใหม่ ภารกิจในการทำโลกแห่งฟุตบอลให้ดีขึ้น จะยังคงดำเนินต่อไป และเราจะระลึกถึงเขาเสมอ รอยคีนตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์และเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกจะสามารถช่วยพัฒนามาคัส แรชฟอร์ดให้กลับมาคืนฟอร์มเก่งเหมือนเดิมได้ ดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในยุคของราฟ รังนิกจนตกเป็นตัวสำรองอยู่ช่วงหนึ่งและมีข่าวเรื่องการย้ายทีมหลังจบฤดูกาล อย่างไรก็ตามคีนเชื่อว่าหากแรดฟอร์ดได้รับการ coaching โดยสองยอดกุนซืออย่างคล็อปและเป๊ปน่าจะทำให้กลับมาคืนฟอร์มเดิมได้แต่ก็ตั้งข้อสงสัยว่าเจ้าตัวยังมีไฟในการกลับมาเป็นยอดนักเตะอย่างที่เคยเป็นหรือไม่ตามรายงานจาก Sky Sport เขาต้องการใครสักคนที่เข้ามาจุดไฟในตัวเขาอีกครั้งเพราะเราไม่ได้เห็นพัฒนาการด้านฝีเท้าอีกเลยนับตั้งแต่ตอนที่ขึ้นมาโด่งดังตอนอายุ สิบเก้า ปี ลองนึกภาพพัฒนาการของเขาเมื่ออยู่ในมือของเจอร์เก้น คล็อปป์ หรือเป๊ป กวาร์ดิโอลาดูสิไม่มีข้อกังขาเลยว่าทั้งคล็อปป์และเป๊ปคือผู้จัดการทีมระดับ world class แต่ผมก็ยังคงคิดว่าไฟในการเล่นมันต้องมาจากข้างในด้วยความจริงก็คือเรากำลังจะพูดว่าเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีและลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ สองถึงสาม ครั้งและกำลังหลงทางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรากำลังคุยกันว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาคือตรงไหน นั่นคือสัญญาณที่น่าเป็นห่วง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ